ผีบอกไม่สนใจกูหน่อยเหรอ
อ๋อมีท่องคาถา อ๋ออัญเชิญคนท่องคาถา
อ้าวปัจจเยอปติเทเทแป
พี่คิว
อปัจจยาอปติเทเทเทอปติเทอปติโทปฏิทังปะเอาน้องหายไปไหนอะ
พี่มินขยับหน่อยพี่อยู่ใกล้พี่พี่คิวเกินไป ผมวิ่งเข้าหาหนูเนี่ยวิ่ง
เอาน้อง เอาวิ่งแล้วก็หายไปเลยน้องน้องวิ่งท่านารูโตะ
อะไรนี่คิดว่าไงวะคิดว่าไอ้พวกนี้มันไหววะ
เออ
โอเคมันปิดประตูใส่พี่
ไม่กูปิดเอง
พี่ยังยังยังเขาเขายังเขายังไม่ทำอะไรเลยพี่
ยังเมื่อกี้เขาปิด
เขา เขาอันนี้เดี๋ยวสลับคนเข้าไปอะเลนเข้าไป
อะไรบอกกูเหรอทำไมต้องกูด้วยล่ะ
อเลน
ดูหน้าอะไรดิ
อเลนไปนู่นละอเลน
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
อ้าวมากันครบแล้ว quest ของเราก็คือใช้ motion sensor ใช้อ่า กางเขนนะคะหยุดผีในโหมดล่าแล้วก็ตรวจจับห้องที่มีอุณหภูมิติดลบสิบองศาผีชื่อ Mary Moore
โอ้โห
แม่งตีเดี่ยวอีกแล้ว
Mary Moore ชอบตี I love to be alone อยากเลิกตะโกนไม่สนใครนั่นแหละนั่นแหละใช่เลย
Five minutes later.
คิวเข้ามาแล้วนะ
เอาอะไรเข้าไปกัน
Give me a sign
เอ่อ พี่เอาไอ้นี่มาแล้วเอากล้องวางไว้ก่อน
อุ้ย อุ้ยห้องห้องนี้ค่ะห้องนี้ค่ะเจอแล้วเจอแล้ว
เอา
ตรงมาเลี้ยวซ้ายเจอเลย
ฮะ เมื่อ เมื่อกี้เขาเดินไปไม่เจอ
อ่ากูบอกแล้วมึงมีทุกอย่างเป็นประโยชน์หมอแปะ
ตกใจหมดเลย เย้ตกใจหมดเลยนี่
ขออยู่คนเดียวในห้องก่อนได้ไหม
หนูทำโทษ
ขออยู่คนเดียวในห้องก่อนนะ รีบตอนที่มันยังไม่โกรธดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
ห้องนี้เหรอ
อ้าวรันถือ spirit box เข้าไปแล้วเหรอ
ใช่
รันเปิดกล้องให้พี่หน่อยดี
ได้ค่ะ
เอ้ยเอ้ยมันวางกล้องไงอะรัน
กดตัว
อ๋อนี่เหรอ
โอเค
เปิดกล้องหรือยัง
เราเปิด
อ้าวเปิดให้แล้วเหรอโอ้ฉันเอาเข้ามาทำไมเนี่ยโอ้
ใกล้อันเนี้ยตอนนี้
เบลอ โอเค
ทำไมตอนแรกเขาเดินเข้าไปไว้ห้องนั้นอะตอนแรกมาสิบสี่เขาไม่ได้เดินเข้าไปสิบ
ขออยู่คนเดียวก่อนนะ
ไม่ไหว
ฮัลโหล
วางกล้องพี่
เอาตกใจหมดนึกว่าผีโอ้
วางกล้องไปเฮ้ยพี่พี่ตุ๊กตา
อ่า
อ้าว
ถ่ายถ่าย
Five minutes later.
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเองขอขอติดไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง
น้อง น้องเรียกน้องมาว่า
Where are you อ่ะเออกูไม่พูดแล้วนะเข้ามาเลย
Freezing ค่ะ
ขอขอปิดเอ้า
Freezing Freezing
พอจะพูดแม่งมีแต่คนเดินเข้ามา
ขอโทษทีมันต้องทำเวลาเฮ้ยอย่า
ค่ะ
บอกนะว่าอย่าบอกนะว่าหลุด
Freeze Freeze
อะไรหลุด
อ๋อนึกว่าหลุดเห็นตัวเองวิ่งจ็อกกิ้ง
อะไรหลุดเขาติ๊กของอยู่
Freezing Freezing
โอเค
อ่าเดี๋ยวมายืนเป็นสี่มุมหน่อย
อีกแล้วแหละ
ใช่
ผีบอกไม่สนใจกูหน่อยเหรอ
อ๋อมีท่องคาถาอ๋ออัญเชิญคนท่องคาถา
อ้าวปัจจเยอปติเทเทแป
พี่คิว
อปัจจยาอปติเทเทเทอปติเทอปติโทปฏิทังปะ
พี่มินขยับหน่อยพี่อยู่ใกล้พี่พี่คิวเกินไป
เอาน้องหายไปไหนอะ
ผมวิ่งเข้าหาหนูเนี่ยวิ่ง
เอาน้อง เอาวิ่งแล้วก็หายไปเลยน้องน้องวิ่งท่านารูโตะ
อะไรนี่คิดว่าไงวะคิดว่าไอ้พวกนี้มันไหววะ พี่น้องน้อง
ฮะ
คือเขาไม่ไหวและน้องก็ไม่ไหวเช่นกันพี่ <chuckles>
ไอ้พวกนี้มันไหวไหมเนี่ย
พี่ตะกี้
ฮะ
ตะกี้มันวิ่งเข้าหาน้องทีแรก
ไม่พี่เห็นว่ามันวิ่งเข้าป่าแล้วมันก็หายไปเลย
อ่ะ ก็คืออะไรเมื่อกี้เนี่ย
เป็นตุ๊กตาบูดูค่ะพี่
ฮัลโหล
คือเวลาเราล้อมวงกัน อ่ะ
Where are you?
มันจะมีคือพี่ดาจะใช้วิธีแบบโยนตุ๊กตา ถ้าตุ๊กตาตัวไหนหัวไปชี้คนไหนอ่ะก็คือผี
Give me a sign.
เล็งคนนั้น
No, don't turn on the
พี่
บางทีมันจะวิ่งเข้าหา
light.
อ๋อ
อะไร บางทีมันวิ่ง
Give me a sign.
เมื่อกี้อะไรไม่พูดไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เข้าหา
Can you talk?
อืม
Can you talk?
พี่คิว
Yeah.
เลิกต่าง
<laughs> รันพี่เจอแล้วน้องเขาวิ่งกลับมาที่เดิมอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเอาออกมาเล่นใหม่
Hello? Where are you?
พี่คิวน้องขออนุญาตเข้าไปนะครับ
ได้ได้ Give me a sign. Do you want to kill Lady Solan? Yeah, yeah, yeah.
Why
You can do it.
Why me?
Do it, do it.
No, please don't. โอเคเดี๋ยว
อ่าอาเลนมาดูตรงตรงนี้สิ เท่าไหร่ เท่าไหร่
ปลาใส่ปลาใส่
ไม่ไม่มีไม่มี
ห้าห้าห้าเต็ม max ห้าเต็ม max ไม่ใช่สี่เต็ม max
ไปเอง
โอเค
Phantom Banshee
โอเคห้า
ทุกคนมายืนกันต่อที่เดิมเดี๋ยวจะไปดู
อีกแล้วเหรอ มามามาเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
อ่าเดี๋ยวจิมมี่จะวิ่งเข้าหาใครนะอันนี้ถ้าเกิดจิมมี่หันเข้าหาใครหรือวิ่งเข้าหาใครก็แสดงว่าคนนั้นโดนผีเล็งหัวจะบีบคอ
อ่า ต้อง ต้องซ่อมมาดีต้องซ่อม
อื
โอเคนะ
มโอเคค่ะ
โอมข้าวเหนียวเต็มพรุด
อืม
หุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย หาพี่เหรอเอาหา
หุ้ย
หาหมอปลา
หายอยู่
หมอเขาเล็งหมอปลา
หาหมอปลา เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
ต้องมีอะไรผิดพลาดดิวะ
โยนใหม่โยนใหม่ โยนใหม่อะ
อ้าว
เอาหายไปไหนแล้วอะ
วิ่งกลับบ้านแล้ววิ่งกลับบ้าน
เอามันวิ่งกลับบ้านอีกแล้ว
เฮ้ย
What the fuck
พี่นินเอาเอากางเขนอันนึงไปวางไว้หน้าห้องค่ะ ตะกี้นี่เขาเหนียวเต็มพุช
ขมิ้นตบปรัด
แล้วน้องก็แบบน้องก็อยู่แบบว่าอะผมจะอยู่กับคุณฮะ เหลืออะไรบ้างนะถ้าเป็นแบนชีจะมีลายนิ้วมือปะ
เดี๋ยว
ใช่ อาอาเลนอาอาเลนหายไปไหนแล้วอาเลนมานี่ มานี่ มานี่ อ่า พี่ขอดูตรงนี้
เดี๋ยวส่องไปฉายดูตุ๊กตาก่อน
นี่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 ตรงนี้
ไปไหนแล้ววะ
เนี่ย
เฮ้ยนู่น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 
อ๋อ เจอแล้ว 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 กล้องกล้องกล้อง
ไหน
เรียบร้อย อุ๊ย มันแปลกๆนะทำไมเขาเอามือไปวางไว้ตรงนั้นล่ะคะ
ไป ออก ไปออกออกออก
ได้แล้วค่ะครบค่ะ
นู่นนู่นอะไรอ่ะ
พี่เรายังเหลือ quest อยู่
quest อะไรเหรอ เป็น Banshee
กางเขนไง พี่จินต้องเข้าไปด่ามันแล้วแหละเพราะมันเล็งพี่จินเดี๋ยว
เออ ตัวเองต้องเข้าไปว่ามันเล็งตัวเองไว้
จริงเหรอกูแล้วเนี่ย
จริง
ก็ได้ก็ได้มีอะไรบ้างนะมีอะไรบ้างนะ
พูดเรื่องจริง เรามีเดี๋ยวเหลือกางเขน
ไม่ไม่ไม่มีอะไรบ้างนะ
quest กลางอุ๊ยมันเดิน มันเดิน
มี freezing ใช่ไหม
มันเดินในห้องรัน
แล้วก็อันที่สองเป็นอะไร
ใช่
มันเดินใหญ่เลย
freezing freezing แล้วก็มี อี เอ็ม เอฟ ไฟว์ แล้วก็ fingerprint
Fingerprint
รันพี่มีอะไรให้ดู
ตะกี้นี่ อะไรอะ
รันเห็นด้านขวาล่างไหมน้องเขาวิ่งกลับเข้าไปในห้อง
อีกแล้ว
<laughs> อีกแล้ว
เดี๋ยว
ไอเดี๋ยวเขาไปเปิดเขาไปเปิดประตูชั้นสองไว้ให้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่
ผีหัน ผีหัน ผีหัน
ไอ้เนี่ยไอ้พวกที่มันทำสติฉันแตกอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs> เฮ้ย
<laughs>
ได้ยินเสียงวิทยุผีเปิดวิทยุไว้ข้างในอ่ะ
ไม่เขาเปิดไม่ใช่และไอ้พวกนี้มันก็แบบว่าบัฟกันอยู่เนี่ยข้างนอกเนี่ย
จริงๆมันไม่ใช่เสียงนี้มันเสียงวิทยุมันอีดอีดอ่ะ
อ่ะใช่ไหมอันเนี้ย
ลองเดินเข้าไปลองเดินเข้าไป
อี เอฟ อีเอฟ อี เอฟ อี เอฟ เล่นอยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ อี เอฟ เล่น
ไม่ กลัวผี
<chuckles> พี่เข้าไปแล้วก็ด่าเขาพี่
เร็วเร็ว
เดี๋ยวน้องจะ
ทำไมต้องเป็นพี่วะ
เร็วเร็ว
ก็เขาเป็นพี่อะ
เออก็ได้
เดี๋ยวน้อง น้องเดินไปดู
ก็ได้ก็ได้อะไรวะ
quest บนรถนะคะ พี่ ๆ ดูตรงหน้าต่างนะ
อุ๊ยดัง
เฮ้ยเสียงวิทยุดังจริงด้วย
เขาบอกแล้วเนี่ยไม่เชื่อเขาไงโอ้ยเฮียตกใจเข้าไปในห้อง
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
นั่นแหละ เข้าไปในห้อง
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะผีชื่ออะไรนะ
แมรี่
แมรี่อะไรนะแมรี่มอ
แมรี่มอปิดปิดวิทยุก่อนได้ไหม
มอ ด่า ปิด พี่คิวคะ เดินไปด้านหลังปิดคัตเอาต์หน่อยค่ะ มันจะได้มืดเลย
โอเค
เฮ้ยไปปิดวิทยุให้หน่อย
ก็ไปปิดสิข้างในอ่ะรออยู่ตรงนี้
ไหนวะ
ใช่
ปิดเออแค่นั้นแหละ
ไม่ต้องปิดประตูเดี๋ยวจะวิ่งออกกลัวผี
เดี๋ยว เดี๋ยววิ่งออกก็คือขึ้นชั้น สอง เข้าไปหลบในห้องนะ
ฮัลโหล
ห้องนั้นได้
มันยังไม่ล่าหรอกเพราะว่าค่าสติเยอะอยู่
พี่นินคะผีอยู่ด้านในสุดตรงรูปภาพค่ะ
อ๋ออ๋อ
<laughs> อ่ะเล่นระวังลูกหลงนะอยู่ใกล้เกินไปนะฮะ
แล้วทำไมบอกบอกพี่ทำไมวะ
หนูบอกเขาว่าพี่จะได้วิ่งทันไง
ฮัลโหล แมรี่มอ Show me show yourself โอ้ยมาวะลาก่อนบาย
ไหน
ย ยัง ยัง ยังกางเขนยังไม่ผ่าน
ยัง
กางเขนยังไม่ผ่าน
แมรี่มอ Give me a sign Are you in there
วางกางเขนตรงไหนน่ะ
ฮะนี่ไงตรงกลางเลยตรงกลางเลย
วางกางเขน เอาแล้วอีกอันนึงอ่ะ
แมรี่มอ you
ยังไม่ผ่าน
รันกางเขนมีสองอัน
ไม่รู้จะด่าอะไรก่อนจริงวะ
พี่นินคะ
ไม่ใช่เหรอ
ผีอยู่ทางขวามือตรงชั้นหนังสือ
อ๋อจริงเหรอ
หันไปด่ามันเลย
แมรี่มอ Are you in there I see you now Come on don't play come out I want to see your face
Quest ยังไม่ผ่าน ผีนิ่งเลย เข้าไปอีกค่ะ เข้าไปอีก เข้าไปอีก อา
แมรี่มอ
<chuckles> ยัง ยังไม่ผ่าน ผีไม่โกรธอะพี่ ผี ผีรู้สึกเฉย ๆชิล
Don't play
ๆ อะ
อื ม
Come on come out I want to see your face
ด่าเขาพี่ด่า
You fucking
เออ
โอเคมันปิดประตูใส่พี่
ไม่กูปิดเอง
พี่ยังยังยัง เขา เขายัง เขายังไม่ทำอะไรเลยพี่
<laughs> ยังเมื่อกี้เขาปิด
เขา เขา อา งี้เดี๋ยวสลับคนเข้าไป อา อาเรน เข้าไป
อเลนบอกกูเหรอทำไมต้องกูด้วยล่ะ
อาเรน
ดูหน้าอเลนดิ
อาเรนไปนู่นแล้ว อาเรน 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 อาเรนอาเรน
ไอ้
อาเรน
ไอ้พวกชั่วเนี่ยไม่อยากเข้าไปก็เพราะไอ้พวกนี้แหละ
พวก คือค่าสมองน้องกับพี่คิวอะ มัน มันโอเคไงพี่ เหลือสองคนอะ
คือถ้าเข้าไปแล้วก็พูดแบบว่าพูดเฉยๆก็ได้ไม่ต้องมาปิดประตูใส่พวกชั่ว
<chuckles> หนู หนูไม่ได้แบบ
แน่จริงก็ทำกันเองดิไอ้ professional
หนูดูอยู่ข้างนอกหนูดู quest อยู่
เดี๋ยวอเลนเข้าไปหาเขานะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไปเปิดประประตูชั้นสองไว้ให้เผื่อจุกโอเคนะ
ผี
Come out อุ๊ย เชี่ย เสีย โอ้โฮ ไฟสีเขียว โอ้ <laughs>
ไฟสีเขียวอ๋อไฟสีเขียวมันมันไอ้นี่เฉยๆอะไรเดินผ่านไงมันก็เลยเด้งตะเกีย
อืม
ฮัลโหล
อันนี้อันนี้อะไรเดินผ่าน
ฮัลโหล
อันนี้ไม่ใช่อะไรแล้วแหละผีเดินผ่าน
เอาอเลนเดี๋ยวสิ พี่ยังอยู่กับอเลนอยู่เลยอเลนไปไหน
<laughs>
เดี๋ยวอะไรไอ้ไอ้พวกนี้แม่งน่ากลัวผีสิอีกนะพี่พี่บอกเลย
ขอเบาเสียงก่อนแป๊บหนึ่ง
พี่พี่บอกเลยไอ้พวกนี้แม่งน่ากลัวกว่า
<sighs>
กลัวไม่ต้องกลัวมีกางเขนอยู่มีกางเขนอยู่
ผีสิ
ฮัลโหล
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ยังยัง ยังยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร
ล่าล่าล่า
ล่าแล้วเหรอ
ไม่
โอ้ยไม่ล่าไม่ล่าไม่ล่า
ยังยังไม่ล่า
หัว
ยัง
มันเข้าใกล้มากเลยอะ
ยังยังไม่ล่า
มันยังไม่ล่าแต่เมื่อกี้มันอยู่ใกล้พี่แล้วมันปิดประตู
มันปิดประตูมันจะมันจะมันจะขังพี่
ใช่หรอ
ฮัลโหล
ไว้เหมือนที่น้องโดนยังไงล่ะ
อ่าเมื่อกี้พี่เห็นเงามันอยู่แถวเนี้ยแถวตรงเนี้ย
ไหนตรงนั้นใช่ไหม
เห็นเห็นในรูปไหมเห็นในรูปไหมตรงเนี้ย
ตรงนั้นนะ
ใช่
ตรงนี้เหรอตรงนี้ใช่
หรือมันเล็งหัวพี่วะ
ตรงนี้เหรอเนี่ย
ใช่ใช่ตรงนี้นี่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 
ก็ที่เดิมตรงที่มันออกเลยไม่ใช่หรอ
ฮัลโหล Mary
อันนี้อุ้ยอุ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่เอา
อ่ะเอ้าเจอจุดเกิดแล้วเสร็จตุลา
ไปซะแล้ว
เจอแล้วสวยครับ
อ่ะเสร็จตุลา
อยู่ตรงนี้เหรอครับ
เห็นเห็นตัวพอดีเลยอ่ะเออ
ตรงหน้าต่างเหรอครับนี่ไงมาหน้า
อ่าหมอปลาช่วยดู quest หน่อย
อ่าเดี๋ยวไปดูให้
Mary Come out
Come out and play Let's play Come out I miss you
Mary
พอเสร็จแล้วกลับบ้านทุกคนกลับบ้านแล้วไป
อะไรข้างหน้าอ้าวอะอันนี้คือ quest เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จหมด
ยัง
เอาเสร็จแล้วไปไปเถอะเอา
แล้ว ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันหักไปไม้อ๋อหักไม้หนึ่งที่น้องวางใหม่แน่เลย
อ๋อ งงอะออกมาแล้วเอ๊ะ
มันไปยากตรงนี้ปะเนี่ย
โอ้
หนูตะกี้หนูเกือบกรี๊ดแล้ว <chuckles> แต่แต่น้องตั้งสติทัน
พี่ว่าผีตัวนี้เป็นผีที่ friendly แบบสุดๆอะนะโมเดลตัวเนี้ยเพราะว่าพี่เจอมันทีไรมันแบบยืนนิ่งๆไม่ทำอะไรพี่ตลอดเลยแต่เป็นผีตัวอื่นนี่ฆ่าเอาฆ่าเอางง
คือผีไอ้ผีตัวเนี้ยแมรี่อ่ะมันไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยคือเป็นบัญชีเนาะ
อืมบัญชี
ไม่รู้มันเล็งหัวใคร
แต่ว่าตั้งแต่พี่เข้าไปอ่ะมันออกมาบ่อยมากเลยนะ
เอาไปว่าเล็งหัวพี่คิวแน่เลย
อาจจะเป็นพี่นะ
พี่บอกแล้วอเลน
พร้อมยัง
คนเนี่ยแม่งน่า
ดูดิดูสมองพี่
ผีสิ
ค่าสมองพี่ลดไวมาก
โอเคพร้อมยังครับ
จบแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
แล้วคนตกใจเลยตอนปิดประตูใส่อ่ะคือแบบว่าอยากให้เห็นหน้ามากเลยคือแบบคิ้วไม่งก็จะขมวดชนกันน่ะ
หนูไม่ได้ทำตะกี้หนูไม่เกี่ยว
คนทำแม่งวิ่งแบบปื๊ดไปเลยอะเห็นแบบว่าเห็นเห็นแบบว่าห่างพี่หันไปเห็นนะห่างตาแล้วแบบว่าแม่งคนทำแม่งแบบว่าปื๊ดไปเลยอะ
<laughs> คือมันจะได้ไอ้นี่ไงพี่เพิ่มประสิทธิภาพให้ผีออกมา
ก็แย่แล้ว
อืม
หัวใจจะวาย